ข้าวง่ายๆ นะครับเพื่อนๆ มาแล้ว ใครชอบผัก แนะนำดูคลิปพี่วินไม่ผิดหวังนะครับ ผักใบเขียวนะครับเพื่อนๆ พี่วินก็ทำกับข้าวก็จะเน้นผักเป็นผักใบเขียวนะครับ ก็ไม่ได้เน้นเนื้อสัตว์อะไรมากมายนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้ร่างกายเราระบบย่อยอะไรเราไม่ต้องทำงานหนักนะครับ เราก็กินแบบพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆ พี่วินจะทำเป็นพวกผัดผักต้มๆ อะไรพวกนี้นะครับ นี่พี่วินก็จะมาในส่วนของผัดผักคะน้านะครับเพื่อนๆ กับข้าวบ้านๆ ทำกินเองได้ทุกวันนะครับ ใครที่ทำกับข้าวกินเองเนี่ยก็ถือว่าอย่างน้อยก็ทุ่นประหยัดค่าใช้จ่ายต่อวันไปนะครับ ถ้าเราไปซื้อมากินเองเนี่ย ถามว่า 99% นะครับ ที่จะต้องเสียตังค์ แล้วก็เรื่องความอร่อยรสชาติ ก็ไม่ได้ตามใจที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราทำกินเองเราก็ทำตามรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ ใส่ไปเลยหนึ่งกระป๋อง ใส่ให้ไป แล้วก็คนเข้าไป ง่ายๆ นะครับเพื่อนๆ อาหารลูกเสือ ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย คะน้าก็กำ 10 บาท ปลากระป๋องก็ 10 กว่าบาท ก็สรุปแล้วเนี่ย 20-30 บาทอยู่ได้นะครับ มื้อนี่สองมื้อเลยนะครับ กินเนี่ย อย่างน้อยก็สามคนอยู่ได้สบายๆ เลยครับ กับข้าวมื้อหนึ่งนี่นะเพื่อน ก็รอให้ผักเขาสุกนิดนึงนะครับ พี่วินเติมเครื่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในผัก ก็ไม่ต้องมานั่งใส่ให้มันพะวะพะวงอยู่นะครับ อันนี้เราก็คอยคนอย่างเดียวให้เขาสุกทั่วๆ กันแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของปลากระป๋องนี่เราก็มันสุกอยู่แล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราก็ทำผักกับน้ำปลากระป๋องให้ใช้เวลาให้เขาเข้ากันนะครับ นี่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ ก็ทำทานทุกคนนะครับ เคยกินกันแบบทุกคนแหละ อยู่ที่ว่าจะชอบมากชอบน้อยนะครับ พี่วินก็กินอะไรง่ายๆ นะครับ กับข้าวอะไรที่มันง่ายๆ ในตู้เย็น ในครัวเรามีอยู่ เราไม่ต้องไปซื้อหามา แล้วก็ใช้ให้มันหมด กินให้มันหมดนะครับ <laughs> แล้วค่อยไปซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆ เนี่ย ของผักมันก็หลายวันแล้ว เราก็อย่าไปทิ้งมันก็เสียดายนะครับ อย่างมันเป็นผักใบเขียว มันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพี่วินก็จะตักขึ้นแล้วล่ะ สุกแล้ว ปลากระป๋องก็จะแหลกๆ หน่อยนะครับ พี่วินชอบนะครับ ไม่ให้เป็นตัว ให้มันแหลกๆ เข้าถึงเนื้อกัน เสร็จแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วินจะตักใส่จานนะครับ ผัดผักคะน้าปลากระป๋องอาหารลูกเสือเนตรนารีนะครับ ง่ายๆ เลยนะครับ ไอ้ที่ง่ายก็คือตรงที่ว่าเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อมานะครับ นี่ นี่เห็นไหม ขอบคุณมากๆ นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็มาทานด้วยกันนะครับ ผัดผักคะน้าใส่ปลากระป๋องนะครับ เมนูอาหารลูกเสือเนตรนารีครับ